บาทนี่หลังจากงานนักสเม็งมาได้บาทนี่เขาเจ้าให้150งานแรกเนี่ย
<laughs>
จากงานนักสเม็งมามือหนึ่งสองมือบาทบ้านบากมาได้บันไปรำใส่อิตาสุไนตาเดียวได้บานบันขั้นสูงนั่น
เออมันขั้นสูงนะ
เฮ้ย
เพิ่นเอาผัวเพิ่นเลิกกันกับผัวนะเพิ่นเป็นแม่ฮ้างนะเพิ่นเป็นขายเหล้า
16 ปีแม่นอยู่ดอกเพราะว่ามันสิเป็น 18 ปีกับเศษสอง
สาวแม่ฮ้างขายเหล้าแต่กี้ผู้บ่าวเพิ่นมักแหละ
ตอนเอาผัวนี่มัน 18 ปีนะเอาผัวนะ
อืมอืม
เอาผัว 18 ปีบันยุ่งกัน 2 ปีบาทนี่
โอ้อยู่นำกัน 2 ปีหนึ่งเนาะ
ก็เลยเลิกบาทนี่นะกว่าที่จำได้ได้นี่นะ
อายุ 20 ปี เออเพิ่นกลับมาลำพญานี่
เป็นไปห่างงามนะผู้ดีงาม
เออ
<laughs>
ครับ
โตมาบาทนี่โอ้กูนี่สิดังอีดีเด้ ภาษามันยกมาย่อยน้ำกลางบ้านนี่บ่ซื้อดอกไปหาเก็บมาน้ำผู้เฒ่านะ
เรา
บ้านนี่อยากได้นิทานบ้านนี่นะ
เอาพญาแท้ๆนะ
อยากได้นิทานเฮ็ดจังไดบ้านจังสิได้นี่บ้านไปหาอาจารย์จอมนี่อาจารย์เพิ่นบ้าน
อาจารย์ไม่หอมแหละ
เรามีนี่ หาอาจารย์จอมได้เรื่องนกกระจอกมโนลาสีทนมโนลาเนี่ยกับการะเกดสามเหลือง
อืม อืม
เป็น150ลงทุนนะ
แล้วเอาก้อนละ10 บาท พอจอมนะ
<laughs> 150ตัวนั้นในลงทุนนั้นได้เท่านั้น ก้อนนั้นในก้อนดั้งเดิมนะก้อนที่แรกนะอันนั้นก้อนนั้น ครอบครัวบุญไหวนะ
<laughs> ก้อนแรกบอกเพิ่นแต่งที่แรกหาแต่งสมองออกมาที่แรก
ก้อนแรก นอกจากหันมาบาทนี้ก็แม่โตไปบาทนี่แต่งให้อีน้อยนี่กว่าได้บาทนี่นั่น
ก่อนสิเอาผัวแล้วว่าตัวแต่งให้เต็งนะ
เออ